ก็สวัสดีครับแฟนมวยครับวันนี้เราก็จะมาพูดถึงนะครับเรียกได้ว่าช่วงนี้นี่กระแสนี่ร้อนแรงซะเหลือเกินครับสำหรับเจ้าฤทธิ์เทวดานะครับล่าสุดที่ย้ายเข้ามาในสังกัด เพชรยินดีครับแหมเห็นว่าจะใช้สีเสื้อเพชรยินดีอะคาเดมี่ด้วยครับก็เป็นฤทธิ์เทวดาเพชรยินดีอะคาเดมี่นะครับ ก็ย้ายมานี่ ใหม่ๆนี่ก็ถือว่าเป็นกระแสร้อนแรงครับ ทางเสี่ยโบ๊ทนี่ถามใจแฟนมวยเลยครับจะจัดรายการใหญ่ที่บุรีรัมย์ในช่วงปลายเดือนนะครับปลายเดือนกรกฎาคมนี้นะครับเจ้าฤทธิ์เทวดาจะเจอใครดีครับแฟนมวยมองว่าเจอใครนะครับที่เจอแล้ว เรียกว่าสูสีครับได้เสียที่สุดครับก็มีอยู่ห้าตัวเลือกให้แฟนมวยเลือกครับ คนแรกนี่ก็จะเป็นเจ้าฉมวกทองไฟเตอร์มวยไทยครับก็ถือว่าเวทน้ำหนักใกล้เคียงกันครับหนึ่งร้อยสี่สิบสอง สี่สิบสาม สี่สิบสี่ สี่สิบห้านี่ก็ถือว่าเวทนี้นี่เยอะหน่อยครับแหมสายเพชรยินดีนี่ก็ถือว่ามีมีตัวหมุนเยอะนะครับเจ้าฉมวกทองนี่ก็ประเภทมวยเข่าไฟเตอร์ครับแหม ก็ถือว่าชกมานมนานครับแต่ยังไม่เคยเจอกับเจ้าฤทธิ์เทวดานะครับถ้าคู่นี้เจอกันนี่แฟนมวยว่าได้เสียไหมนะครับนี่คือตัวเลือกแรกครับแต่ ถ้าเจอกันนี่ ก็มองว่าฤทธิ์เทวดาน่าจะได้เปรียบนะครับเพราะเจอมวยทรงนี้แกไม่กลัวครับ ไม่กลัวเพราะว่าเจ้าฉมวกทองนี่ก็อายุอานามแกก็สามสิบไปแล้วนะครับ ก็ไม่ฟิตเหมือนแต่ก่อนแน่นอนครับเพราะช่วงหลังๆมานี่แกก็เร่งไม่ค่อยขึ้นครับ ก็ถือว่าแต่ แฟนมวยก็บอกว่าเออเจ้าฤทธิ์เทวดานี่ก็เจอมวยเข่านี่เห็นเข่ามันเห็นระเบิดนะครับแต่ก็ อยู่ในมือเสี่ยโบ๊ทนี่ผมมั่นใจนะครับว่ามวยทรงนี้นี่เสี่ยโบ๊ทนี่ ก็น่าจะเทรนอะไรให้เจ้าฤทธิ์เทวดานี่ ได้ แบบแก้เกมได้อย่างดีเลยล่ะครับนี่คือช้อยแรกครับส่วนคู่ชกคู่ที่สองที่ผมบอกว่าอยากชมนะครับคู่นี้ก็คือ เจ้าเพชรพนมรุ้งมรัตนบัณฑิตหรือเพชรพนมรุ้งเกียรติหมู่เก้านะครับก็ถือว่าเป็นถ้าคู่นี้มีโอกาสเจอกันนี่ถือว่าเป็นคู่มวยคลาสสิกเลยครับเพชรพนมรุ้งก็ประเภทเตะต่อยหนักรุนแรงครับฝีมือครบเครื่องนะครับก็ถือว่า เจ้าฤทธิ์เทวดานี่ก็เจอมวยทรงนี้นี่ก็ไม่ใช่ว่ากินง่ายๆครับเจ้าเพชรพนมรุ้งนี่ก็ดีกรีเข็มขัดแชมป์สี่เส้นห้าเส้นเลยครับแหมก็ถือว่า เป็นมวยเอกของศึกเพชรยินดีมายาวนานครับและเป็นแชมป์แกลเลอรี่นะด้วยนะครับล่าสุดนี้ถึงแกจะแพ้ชูเจริญแต่วันนั้นนี่ ตามสายตานี่ตามภาพตามสายตานี่ส่วนมากแฟนมวยบอกแกไม่น่าแพ้นะครับ ก็ถือว่านี่ก็เป็นอีก หนึ่งตัวเลือกสำคัญนะครับที่บอกว่าน่าดูน่าชมครับสำหรับเจ้าเพชรพนมรุ้งนี่ก็อยู่ในแพลนของเสี่ยโบ๊ทนะครับ ก็ต้องรอดูครับส่วนช้อยตัวที่สามนี่สำหรับให้ฤทธิ์เทวดานี่ก็ไม่ใช่ใครที่ไหนครับก็คือคู่ปรับเก่าครับเจ้าชูเจริญดาบรันสารคามครับก็ถือว่าอดีตนี่เจอกันมาแล้วหลายครั้งครับส่วนมากสถิตินี่ก็จะเป็นชูเจริญชนะมากกว่าแพ้ครับถ้าเจอกันอีกครั้งนี่ก็ถือว่าเป็นการ ที่เจ้าฤทธิ์เทวดามีโอกาสได้มาแก้มืออีกครั้งครับ แต่คราวนี้นี่ก็เรียกได้ว่ามาอยู่ค่ายใหญ่นะครับ น้ำเลี้ยงดีด้วยครับ แต่ก่อนนี่เจ้าฤทธิ์เทวดานี่แกก็ซ้อมอยู่บ้านนะครับ ปล้ำกับพี่ชายบ้างนะครับ ก็ถือว่าคราวนี้นี่ก็ได้มาอยู่ภายใต้ชายคานี่เพชรยินดีนี่ชื่อนี้นี่ก็บ่งบอกแล้วครับว่าสร้างมวยแข็งแกร่งแข็งแรงแล้วก็ความน่าเชื่อถือนี่เป็นหลักเลยครับ เห็นไหมครับเจ้ากัปตันนี่ก็ถือว่าแฟนมวยให้การยอมรับเลยครับว่า เสี่ยโบ๊ทสร้างแค่ปีเดียวนะครับ สามารถดังทะลุ เรียกว่าโอ้โห ชื่อมวย เรียกว่าติดหูติดตลาดไปเลยครับ นี่ก็คือช้อยตัวเลือกตัวที่สามครับสำหรับเจ้าฤทธิ์เทวดาส่วน ตัวเลือกตัวที่สี่นี่ก็จะเป็นเจ้ารุ่งกิจครับ รุ่งกิจบอรุ่งโรจน์ครับ ก็ถือว่าเจ้ารุ่งกิจนี่ก็ถือว่าเป็นมวยดาวรุ่งฟอร์มสดนะครับ มวยฝีมือจัดจ้านเพชรเม็ดใหม่ของศึกเพชรยินดีครับ แต่ก่อนนี่ชกร้อยสามสิบต้นๆคราวนี้นี่ก็ถือว่าปล่อยขึ้นมาเยอะนะครับ ร้อยสามแปด สามเก้าครับ ไฟล่าสุดนี่ก็แพ้ยอดมวยอย่างซุปเปอร์เล็กไปนะครับ นั่นก็คือ ถือว่าฟอร์มหลังนะครับ ก่อนหน้านั้นนี่ก็เสมอชูเจริญครับ ก็ถือว่าถ้าเจอกันนี่ผมก็มองว่า ได้เสียนะครับ แต่เจ้าฤทธิ์เทวดานี่จะลอยๆกว่านิดหน่อยครับ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกครับที่น่าติดตามนะครับสำหรับเจ้ารุ่งกิจโดยสไตล์การชกนี่ แกนี่ก็มวยฝีมือด้วยกันนี่แกก็ไม่กลัวนะครับ เจ้าฤทธิ์เทวดานี่ ฤทธิ์เทวดานี่ดีทุกอย่างครับ เสียอย่างเดียวครับ แรงปะทะนะครับ แรงนะครับ เรี่ยวแรงแกนี่ชอบหมดยกสี่ยกห้านะครับ มาดูกันว่าเสี่ยโบ๊ทจะสามารถทำให้เขาแข็งแกร่งแข็งแรง ใช้วิทยาศาสตร์การกีฬามาเพิ่ม แล้วจะเป็นยังไงครับ และคู่ชกที่เป็นตัวเลือกตัวสุดท้ายนี่ เชื่อเหลือเกินว่าแฟนมวยหลายคนอยากชมอยากเชียร์มากครับ เพราะก่อนหน้านี้นี่เคยโดนประกบให้เจอกันมาแล้วครับที่ใต้นะครับ แต่ไม่ได้ชกนะครับ เนื่องจากเจ้าฤทธิ์เทวดาเจ็บเลยถอนนะครับ นั่นก็คือเจ้าหนึ่งล้านเล็กจิตเมืองนนท์ครับ ก็ถือว่าถ้าคู่นี้ได้เจอกันนี่ก็ต้องบอกว่าวิกแตกเลยเลยครับ ก็ถือว่าฝีมือครับ บูทรหดครับ เจ้าหนึ่งล้านเล็กนี่ก็เพื่อนร่วมค่ายของเจ้ายอดพนมรุ้งครับดี ยอดพนมรุ้งนี่ก็เป็นคู่ปรับเก่าของเจ้าฤทธิ์เทวดานะครับ ก็ต้องบอกเลยว่าถ้าคู่นี้เจอกันนะครับ ก็น่าจะ เป็นอีกหนึ่งคู่ที่แฟนมวยให้ความสนใจมากๆครับ แต่ถ้ามุมมองในของโปรโมเตอร์นะครับ ผมเป็นเสี่ยโบ๊ทนี่ผมจะยังไม่เอาให้เจอหนึ่งล้านเล็กครับ เพราะหนึ่งล้านเล็กนี่อยู่ในช่วงที่ท็อปฟอร์มสุดๆครับ เจ้าฤทธิ์เทวดานี่รอหายใจสักไฟหนึ่งครับ อาจจะเจอกับฉมวกทองก็ได้ครับ ในความคิดไม่ฉมวกทองก็ชูเจริญนะครับ ก็น่าจะประมาณนี้นะครับ ก็ต้องรอดูว่าเจ้าฤทธิ์เทวดานี่จะเป็นยังไงนะครับ นี่ก็คือตัวเลือกหลักๆนะครับ ก็ห้าตัวเลือกนะครับสำหรับเจ้าฤทธิ์เทวดานี่ย้ายมาศึกเพชรยินดีไม่ต้องกลัวไม่มีคู่ชกครับ คู่ชกเพียบแน่นอนครับ ก็ถือว่า เป็นอีกดาวรุ่งที่น่าจับตามองนะครับ ดาวรุ่งเม็ดใหม่ของศึกเพชรยินดีครับ ก็เพิ่งย้ายมาครับ กลับมา แต่ก่อนนี้แกก็ชกอยู่สมัยร้อยปอนด์ก็ชกเพชรยินดีแหละครับ แต่เพิ่งไปย้ายไปเกียรติเพชรนี่ก็โด่งดังจากการชกช่องเจ็ดสีครับ คราวนี้กลับมาบ้านเก่านี่ต้องรอดูครับ ดูการเจียระไนของเสี่ยโบ๊ทนะครับ ว่าจะสามารถผลักดันเขาให้เป็นมวยแม่เหล็กเบอร์หนึ่งเบอร์ต้นๆของศึกและของรุ่นนี้ได้หรือเปล่าครับ มาดูกันครับจากแกชก หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ดูครับว่าเสี่ยโบ๊ทจะบีบลงมา บีบให้แกลงมาเหลือ หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด สี่สิบสอง เหมือนที่บีบเจ้ากัปตันมาได้หรือเปล่า ต้องรอดูรอติดตามครับ พิกัดน้ำหนักไหนครับ เจ้าฤทธิ์เทวดาจะชกนะครับ ก็ต้องรอดูครับ แต่เชื่อว่าถ้าเจอหนึ่งในห้าคนนี้นี่ผมบอกไปเลยว่าก็ไม่หมูนะครับ ฤทธิ์เทวดาไม่หมูนะครับ เจ้าฉมวกทองก็เก๋าครับ ชูเจริญก็เข่าแข็งแกร่งแข็งแรง เพชรพนมรุ้งนี่ก็ฝีมือครับ แข้งเตะหนักครับ รุ่งกิจนี่ก็ฝีมือจัดจ้านนะครับ ส่วนหนึ่งล้านเล็กนี่ไม่ต้องบอกครับ เสี่ยโบ๊ทนะครับ จะจัดให้เจอใครครับ ก็ต้องรอบทสรุปนะครับ เร็วๆนี้นะครับ แฟนมวยก็รอติดตามนะครับ ว่าคู่ชกของเจ้าฤทธิ์เทวดาจะเป็นใครครับ เชื่อว่ามาดูกันว่าแบบการกลับมาของเขาในคราวนี้ครับ ในอ้อมอกของเพชรยินดีครับ เขาจะทะลุเหมือนเจ้ากัปตันได้หรือเปล่าครับ ต้องรอติดตามครับ ส่วนจะเจอกับใครที่ไหนเมื่อไรอย่างไร เดี๋ยวเราจะอัปเดตข่าวสารให้แฟนมวยได้ทราบเป็นระยะระยะครับ ขอโปรดรอติดตามนะครับ